ร่างกายของคุณคือวิหาร เรียนท่านทั้งหลาย ฉันต้องการให้คุณรักร่างกายของคุณ เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะมีสุขภาพดี และฉันต้องการให้คุณมีสุขภาพแข็งแรง เพราะนั่นเป็นวิธีเดียวที่คุณจะสร้างสรรค์ได้ คนที่มีสุขภาพดี เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คนป่วยไม่สามารถสร้างสรรค์ได้ พวกเขาไม่มีพลังแม้แต่จะคิดเรื่องความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาไม่มีแรงจะทำอะไรนอกจากการยึดมั่นกับชีวิต และกิจวัตรปกติทางโลกสำหรับพวกเขา ทุกสิ่งทุกอย่างดูน่าเบื่อและน่าเบื่อ และพวกเขากลายเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นคนเคร่งศาสนา เพื่อเข้าใจตรรกะง่ายๆนี้ พระเจ้าได้ประทานร่างกายที่สวยงามแก่เรา และนั่นคือของขวัญ ทำไมเราไม่ควรดูแล เป็นของขวัญจากพระเจ้า แท้จริงแล้วก็คือพระเจ้า คุณสามารถเรียกร่างกายว่าวิหาร หรืออะไรก็ได้ เรียกมันว่าพระเจ้า ถ้าคุณต้องการ แต่เมื่อได้รับของขวัญจากคนที่รักคุณอย่างล้นเหลือ อย่างไม่รู้จบ และชั่วนิรันดร์ คุณจะไม่สนใจได้อย่างไร คุณเพิ่งลืมร่างกายของคุณอย่างสมบูรณ์ และนี่คือสถานการณ์ในโลกนี้ ทุกคนลืมร่างกายของตนเอง ไม่มีใครมองเท่าที่ควร ไม่มีใครขอบคุณอย่างที่ควรจะเป็น ไม่มีใครรักมันอย่างที่ควรจะเป็น เพราะจะไม่มีความสุขในชีวิตโดยปราศจากมัน หากไม่มีสิ่งนี้ คุณจะไม่สามารถเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ได้ยินเสียงนกร้อง เต้นรำ หรือโอบกอดผู้หญิงหรือผู้ชาย ร่างกายนี้เป็นหนทางที่จะสัมผัสความงามทั้งหมดของการดำรงอยู่ ขั้นแรก เรียนรู้ที่จะรักร่างกายตัวเอง เพราะถ้าคุณรักร่างกายตัวเองไม่ได้ แล้วจะรักคนอื่นได้อย่างไร หากไม่มีความรักในตัวเอง คนคนนั้นก็จะเคารพตัวเองไม่ได้ และก็จะเคารพใครไม่ได้เช่นกัน เราจะให้เกียรติผู้อื่นได้อย่างไร หากเราไม่ให้เกียรติตนเอง ถ้าใครไม่มีศักดิ์ศรีเท่าตัวเอง จะมีใครเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้อย่างไร นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันบอกว่าการทำสมาธินำการปฏิวัติมาสู่คุณ มันให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่แก่คุณ คุณได้เอาทุกอย่างออกจากร่างกายของคุณ โดยไม่ให้อะไรตอบแทน ไม่เคารพ ไม่มีความรัก กลับถูกทำร้าย คุณทรมานมันอย่างต่อเนื่อง ไม่อย่างนั้นทำไมมีโรคมากมาย ทำไมคุณถึงเนรคุณต่อร่างกายของคุณ ที่จริงแล้ว คุณควรจะรู้สึกขอบคุณ เพราะมันเป็นปาฏิหาริย์ ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดา มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ มันประกอบด้วย5องค์ประกอบ ศาสตร์แห่งโยคะกล่าวว่า จักรวาลทั้งหมดประกอบด้วยองค์ประกอบ5อย่าง ดิน น้ำ อากาศ ไฟ และอีเทอร์ ทุกสิ่งในโลกประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้ง5นี้ ต้นไม้ พืช สัตว์ และมนุษย์ ล้วนประกอบขึ้นจากธาตุทั้ง5นี้ ต้นไม้และภูเขาประกอบด้วยธาตุแข็งที่เรียกว่าดิน มหาสมุทรประกอบด้วยองค์ประกอบของเหลวที่เรียกว่าน้ำ บรรยากาศรอบตัวเราประกอบด้วยธาตุก๊าซที่เรียกว่าอากาศ ร่างกายของเรารู้สึกอบอุ่น เพราะมีไฟอยู่ภายใน แล้วมีองค์ประกอบอื่นที่เราเรียกว่าสเปซหรืออีเทอร์ได้ แท้จริงแล้วกระดูกของเราทั้งหมดถูกสร้างขึ้นจากอวกาศ ไม่ใช่แค่พื้นที่ว่าง แต่เป็นพื้นที่แข็งชนิดหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีองค์ประกอบอีก2อย่างในร่างกายมนุษย์ คือ จิตใจและสติปัญญา แต่องค์ประกอบทั้งสองนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยกล้องจุลทรรศน์ หรือเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อื่นๆ คุณไม่เคยขอบคุณร่างกายที่ทำทุกอย่างเพื่อคุณตั้งแต่เกิด และตอนนี้หลังจากหลายปีผ่านไป มันก็แก่และเหนื่อย แต่ก็ยังให้บริการคุณอยู่ การหายใจของคุณอาจเป็นข้อความขอบคุณที่ดี เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกขอบคุณ และขอบคุณร่างกาย ให้นั่งเงียบๆ2นาที แล้วหายใจเข้าลึกๆ การหายใจด้วยความกตัญญูกตเวทีทำให้ทั้งร่างกายมีชีวิตชีวาด้วยความสุข คุณจะรู้สึกถึงการเต้นรำภายในที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ การเต้นรำแห่งความรัก ด้วยหัวใจของคุณ ที่จะทำความสะอาดทุกเซลล์ในร่างกายของคุณ สามารถทำได้ในขณะนั่งหรือเดิน ไม่สำคัญหรอกว่า คุณจะอยู่ในท่าไหน แค่จำไว้ว่า ให้หายใจเข้าลึกๆ และรู้สึกขอบคุณจักรวาล ที่มอบของขวัญที่สวยงามให้กับคุณ วิหารที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ซึ่งสร้างขึ้นโดยธรรมชาติเอง และวิหารที่สวยงามแห่งนี้ ไม่ควรกลายเป็นสุสาน ทันทีที่คุณขอบคุณ ความรู้สึกขอบคุณ จะเกิดขึ้นในหัวใจของคุณ ร่างกายของคุณจะสวยขึ้น เพราะคุณล้อมรอบมัน ความเป็นอยู่ทั้งหมดของคุณ จะรู้สึกขอบคุณ นั่นคือสิ่งที่การทำสมาธิทำ มันทำให้คุณมีความกังวลเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น มันนำความรักแบบหนึ่งมาสู่ตนเอง ซึ่งความรักต่อผู้อื่นนั้น เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือร่างกายของคุณ ทำความสะอาดให้ดี พักเมื่อจำเป็น จงขอบคุณในสิ่งที่มันสามารถทำให้คุณได้ ให้อาหารและหล่อเลี้ยงมัน ด้วยอาหารที่ดี น้ำจืด และอากาศที่ดีต่อสุขภาพ คุณไม่ใช่ร่างกาย แต่คุณอยู่ภายในร่างกาย ดังนั้น จงดูแลมันให้ดี เพราะหากไม่มีมัน คุณไม่สามารถทำอะไรได้ รักร่างกายของคุณ ยอมรับร่างกายของคุณ และเข้าใจว่า ถ้าคุณทิ้งก้อนกรวดลงไปในมหาสมุทรแห่งจิตสำนึก โรคต่างๆจะถูกสร้างขึ้นในร่างกายของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันยืนยันว่า ทุกคนเริ่มต้นด้วยกระบวนการทำความสะอาด โดยใช้เทคนิคโยคะต่างๆ เพื่อชำระร่างกายของสิ่งสกปรกทั้งหมด สามารถทำได้โดยใช้ปราณยามะ การฝึกหายใจ กริยา เทคนิคการชำระล้าง อาสนะ ท่าโยคะ และการทำสมาธิ ลมหายใจมีความฉลาดในตัวเอง ซึ่งหากใช้อย่างถูกต้อง จะช่วยให้เราปราศจากโรคภัยทางร่างกาย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันมักจะสอนผู้คน ถึงวิธีหายใจอย่างถูกต้อง และวิธีการใช้ลมหายใจของพวกเขา เป็นเครื่องมือในการทำความสะอาดทั้งระบบ เมื่อคุณรักวิหารในร่างกายของคุณ มันจะมีสุขภาพดี และสวยงามมากขึ้น มันเป็นปรากฏการณ์ที่ง่ายมาก ยิ่งคุณชื่นชมมันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น และเมื่อมันมีค่า คุณก็เริ่มดูแลมัน ถ้ามันไม่มีค่าอะไรเลย คุณก็จะไม่ดูแลมัน จะทิ้งมันไป คุณจะไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากคุณรักร่างกาย นั่นคือก้าวแรกของการทำสมาธิ มิฉะนั้น การทำสมาธิจะเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าคุณไม่รักร่างกายของคุณ และคุณไม่มีความเคารพต่อร่างกาย และหน้าที่ของมัน คุณจะเคารพจิตใจของคุณได้อย่างไร จิตใจของคุณเป็นหน้าที่ของร่างกาย เช่นเดียวกับการหายใจ การย่อยอาหาร การไหลเวียนเลือด ไม่เห็นจิต แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มี อันที่จริง จิตใจนั้นบอบบาง และใกล้ชิดกว่าการเต้นของหัวใจมาก ด้วยเหตุนี้ ทุกศาสนาจึงสอนว่าไม่ควรมีการฆ่า ขโมย หรือพูดเท็จ และทำไมทั้งสามนี้ เพราะเมื่อเราฆ่าใครสักคน เรากำลังทำลายบางสิ่งที่ใครบางคนอาจรัก เรากำลังทำลายความสามารถในการรักของเราเอง หากคุณรักร่างกาย คุณได้ลงทุนอย่างคุ้มค่าที่สุดในชีวิต มันจะจ่ายเงินปันผลให้คุณอย่างไม่สิ้นสุด คุณจะแปลกใจถ้าหลังจาก1 ปีของการรักร่างกายของคุณ คุณจะแข็งแรงมาก มีความสุขอย่างมาก และสวยงามมาก ผู้คนจะจ้องมองมาที่คุณ เพราะพวกเขาไม่สามารถเชื่อได้ว่า ใครบางคนในโลกนี้จะมีความสุข สดใส และมีสุขภาพดีได้ขนาดนี้ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ